อ่ะมาดูกันต่อนะ ข้อสอบเข้าเตรียมอุดมนะ ข้อสอบเข้าเตรียมอุดมที่น่าสนใจนะครูคัดมาให้เด็กๆดูเป็นรูปแบบรูปแบบรูปแบบนะ แล้วก็จะอธิบายเทคนิคสอนวิธีคิดสอนเทคนิคสอนอะไรที่น้องๆจะต้องรู้ ข้อนี้เป็นเรื่องอะไรเรามาดูกันนะ ข้อนี้เป็นเรื่องของพหุนามนะ อย่างเงี้ยเป็นลักษณะที่เป็นพหุนาม เขาบอกว่าผลสำเร็จของตัวตัวนี้ตรงกับข้อใด ผลสำเร็จก็คือเราทำมันไปเรื่อยๆ จนทำได้ไม่เฮ้ยจนทำไม่ได้ต่อไปนะ สุดแค่ไหนนั่นคือผลสำเร็จ ถ้ายังไม่สุดต้องทำไปเรื่อยๆนะ โอเค ข้อนี้จะดูว่าเอ้ยมันเหมือนยากนะนะดูเหมือนยาก เด็กๆหลายๆ คนเจองี้อ้าวเขาให้หารเราก็หารหารไปเรื่อยๆ แต่ข้อนี้จริงๆมันติด square root เห็นไหมมันติด square root เอ้ยข้อนี้จะมีข้อสังเกตอะไร เด็กๆลองดูนิดหนึ่งนะ ถ้าเด็กๆคุ้นสามเหลี่ยมปาสคาลนะ ถ้าเด็กๆคุ้นสามเหลี่ยมปาสคาลเนี่ย เด็กๆเห็นสัมประสิทธิ์ตัวหน้าตัวเนี้ยนะ ไอ้พวกสัมประสิทธิ์เนี่ยหนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่งเฮ้ย มันคุ้นๆนะเดี๋ยวครูจะเขียนสามเหลี่ยมปาสคาลให้เด็กๆดูนิดนึง ทบทวนความจำสำหรับเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เคยเขียนสามเหลี่ยมปาสคาลไปฝึกเขียนนะ แล้วฝึกใช้ให้เป็นนะเด็กๆนะ เดี๋ยวครูจะเขียนสามเหลี่ยมปาสคาลให้ดูหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตรงนี้บวกกันได้สองตรงนี้ก็ได้หนึ่งแถวนี้เป็นหนึ่งหมดเลย แถวนอกสุดเป็นหนึ่งหมดเลย อันนี้ก็บวกกันได้สาม สามแล้วก็หนึ่งตรงนี้ก็หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่งให้สังเกตดูว่าอันเนี้ยมันเป็นสัมประสิทธิ์ของหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง อันนี้คือสัมประสิทธิ์ของหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสาม อันนี้คือสัมประสิทธิ์ของหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสี่ ให้เด็กๆดูว่าอันนี้มันเป็นสัมประสิทธิ์ของ กำลังสี่ เพราะฉะนั้นเฮ้ยสังเกตดูนะ มันเป็นตัวเลขนี้เลยไม่มีการปรับเปลี่ยน แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเด็กๆได้สังเกตดูเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะกลายเหมือนเป็น x ตรงนี้เหมือนเป็นหนึ่งลองดูนะ ตรงนี้มันก็คือ x ลบบวกเดอันนี้เป็นบวกบวกหนึ่งยกกำลังสี่เนี่ยมันออกมามันจะได้แบบนี้เลยเป็น x กำลังสี่บวก สี่เอ็กซ์ กำลังสามบวก หกเอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วย สี่เอ็กซ์ กำลังหนึ่งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งสังเกตดูเลยมันคือตัวนี้เลยโอเคไหมถ้าเด็กๆสังเกตตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรละมันคือ x บวกหนึ่งยกกำลังสี่โอ้ ยูเลกาเลยเห็นไหมยูเลกาเลยอ้าวเรามาทำต่อเพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะจากโจทย์ข้อนี้เราก็จะได้อะไรเราก็จะได้เป็นรากที่สองของอะไรเอ่ย ยกขึ้นไปเยอะๆนะ x บวกด้วยหนึ่งยกกำลังสี่ส่วนอะไรส่วนด้วย x กำลังสองซึ่งถอดรากมาได้อะไรกำลังสี่ถอดรากมาก็เหลือเป็นกำลังสอง กำลังสองออกมาก็ถอดมาก็เหลือกำลังหนึ่งแค่นี้เองเลยเห็นไหมจบแล้วเห็นไหมนะอย่าไปนั่งตั้งหารข้อนี้ตั้งหารนี้ผิดทางเลยนะเด็กๆนะถ้าเราเอาตัวบนแล้วไปหาร x กำลังสองเนี่ยออกมาแล้วผิดทางเลยแล้วไปถอดรากอีกไม่ถูกนะตอนนี้มันเป็นรากก็แสดงว่าเราสามารถเทครากไปได้ทั้งเศษและส่วนดังนั้นข้อนี้จึงไม่ยากสำหรับเราตอบข้ออะไรเอ่ยตอบข้อหนึ่ง จบแล้วเห็นไหมเด็กๆไปฝึกเอาไว้นะสามเหลี่ยมปาสคาลเนี่ยไม่ยากนะสามเหลี่ยมปาสคาลไม่ยากฝึกใช้บ่อยๆแล้วเด็กๆก็จะได้สิ่งที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นโอเคไหมครับนะเจอกันข้อถัดไปเด็กๆ